ดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด
หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
เครื่องดื่มโปรไวต้า มีจุลินทรีย์โปรไบโอติก วิตามินซี บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง แคลอรี่ต่ำ เติมความสดชื่น มีชีวิตชีวาให้ตัวคุณ ต้องเครื่องดื่มโปรไวต้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับรายการวันนี้ประเทศไทยจัดโดยองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับพบกับผมนายKritchai พยอมแย้มประธานองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมวันนี้นะครับเราก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาพูดคุยกันในรายการนะครับแต่ในเริ่มแรก ที่ผมจะต้องคุยไม่คุยไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับเพราะผมกำลังจะเห็นว่าเรากำลังจะเสียโอกาสครับกับโครงการดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นโครงการที่หลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินแล้วนะครับก็คือโครงการเมืองต้นแบบจะนะ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดมีการยกเลิกโครงการหรือมีการเลื่อนขยับขยายออกไปก็จะเกิด ผลกระทบมากมายมหาศาลคนทางภาคใต้นะครับสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะได้รับผลกระทบ เสียโอกาสเสีย ในสิ่งที่ควรจะได้รับอย่างรวดเร็วเช่นรายได้มหาศาลจะลงไปสู่ท้องถิ่นนะครับความเป็นอยู่ที่ดีก็จะลงไปอยู่ในท้องถิ่น การสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้โอ้เป็นอะไรที่ได้รับผลกระทบเยอะแยะมากมายนะครับพอผมเห็นข่าวนี้ครับผมตกใจมากนะครับเมื่อท่านธรรมนัสออกข่าวมาครับว่าเตรียมส่งรายงานสรุปถึงบิ๊กตู่บิ๊กป้อม ยุติโครงการจะนะชั่วคราวหลังผลกระทบศึกษาผิดมติครม.พร้อมแจ้งประธานนะครับท่านนายกและก็สบตและประชาชนในพื้นที่ให้ทราบเป็นยังไงครับแค่หัวข่าวออกมาโอ้โอ้ละพ่อละครับท่านพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูรายละเอียดข่าวกันก่อนครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับที่ทำเนียบรัฐบาล ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้สัมภาษณ์หลังเป็นประธานประชุมคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดำเนินการขยายผลเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่งคงมั่งคั่งยั่งยืนไปสู่เมืองต้นแบบสี่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต หลังจากที่ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการสองคณะเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องของระเบียบและข้อกฎหมายและคณะกรรมการพิจารณาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตของประชาชน นะครับเนี่ยคณะ ก็เลยไปศึกษาได้ข้อสรุปพบว่าที่ผ่านมาถือว่าทำผิดมติ คณะรัฐมนตรีหรือมติครม.โดยตนจะทำหนังสือถึงศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้สอบต.ให้ยุติโครงการเป็นการชั่วคราวก่อนและอาจจะต้องถอยหลังกลับไปนับหนึ่งใหม่ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาระยะหนึ่งถ้าทำต่อไปก็จะมีปัญหาตามมาทีหลัง ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าตนได้ทำรายงานถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเรื่องนี้และแจ้งไปถึงสอบต.ประชาชนในพื้นที่ว่าหลังจากที่เราศึกษาแล้วได้ข้อสรุปอย่างไรผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้ถามท่านธรรมนัสว่าปัจจัยหลักที่พิจารณาให้ยุติโครงการนี้ก่อนนะครับคืออะไร ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าจุดหลักคือครม.เห็นชอบกับแผนงานแต่ครม.มีเงื่อนไขว่าต้องให้สอบต.และสภาพัฒนาการเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติสสช.ศึกษาโครงการร่วมกันแต่สภาพัฒน์ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรเลยสบต.ทำแต่เพียงลำพังถึงได้เดือดร้อนมาถึงวันนี้ เมื่อถามว่ามีความกังวลเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าไม่ได้กังวลอะไรเพราะคณะทำงานอย่างเต็มที่ นักข่าวถามต่ออีกนะครับว่ากลุ่มที่มาประท้วงหน้าทำเนียบรัฐบาลระบุว่าสบต.ไม่ได้ทำประชาวิจารณ์อย่างครบถ้วนทุกขั้นตอน ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าก็ประมาณนั้นทำเฉพาะบางกลุ่ม เมื่อถามว่าหากให้ยุติโครงการแบบนี้จะมีปัญหากับผู้ประกอบการหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าตนว่าน่าจะเป็นผลดีกับผู้ประกอบการที่ได้กลับมานับหนึ่งใหม่ให้ถูกต้องถ้าฝืนทำไปในสิ่งที่ผิดต่อไปผู้ประกอบการการลงทุนอนาคตก็น่าเป็นห่วง นักข่าวถามอีกนะครับว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นผู้อำนวยการสบต.จะต้องถูกลงโทษหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเป็นเรื่องของนายก เมื่อเราได้นำเสนอนายก ก็อยู่ที่นายกจะพิจารณาเมื่อถามว่ามีมติครั้งนี้เป็นผลมาจากการอภิปรายหรือไม่ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่ามากครับอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมตกใจและผมจะต้องนำเรื่องนี้มาพูดคุยกันในรายการอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เคยได้สัมภาษณ์ผู้ที่อยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็ประชาชนในพื้นที่หรือเครือข่ายต่างๆนะครับในเรื่องของ ข้อดี เกี่ยวกับโครงการจะนะแห่งนี้นะครับ ก่อนอื่น ผมมีกูรูท่านหนึ่งท่านได้ความรู้ไว้นะครับท่านผู้ชมครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับฟังไปพร้อมๆกันและคิดนะครับว่าสิ่งที่กูรูพูด ใช่เลยครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาคิดและทบทวนฝากถึงท่านธรรมนัสด้วยนะครับอยากจะให้ท่านทบทวนโครงการนี้ครับว่าเป็นโครงการที่ดีและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างมากถ้าเกิดมีการชะลอหรือหยุดโครงการไปนะครับเลื่อนออกไปอย่าลืมนะครับสิ่งที่ผ่านมาสี่ปีหลังจากนี้ไปก็จะเสียโอกาสสี่ปีไม่ได้ทำมาง่ายๆนะครับจนเกิดโครงการนี้แล้วทุกคนก็คาดหวังว่าโครงการนี้จะต้องเกิดเร็วๆนี้ครับเอาละครับผมขออนุญาตนำข้อมูลจากกูรูท่านหนึ่งนะครับท่านได้ให้ข้อมูลผมมา จากมติครม.ที่บอกว่าสอบต.ปรึกษาสภาพัฒน์ สอบต.ก็ได้ทำเรื่องให้กพต.ซึ่งเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์พัฒนาสี่จังหวัดภาคใต้อันมีนายกเป็นประธานแต่มอบหมายให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกทำการแทนได้แต่งตั้งให้สภาพัฒน์มาเป็นกรรมการร่วม ปรึกษาด้วยทุกครั้งและพัฒนา และสภาพัฒน์ก็ได้ส่งคนมาร่วมประชุมทุกครั้งนะครับแต่ว่ารองเลขาสภาพัฒน์ไม่ได้มาเองให้ลูกน้องมา แล้วบอกว่าไม่รู้เรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านรัฐมนตรีช่วยจะไปรู้เรื่องอะไร และรัฐมนตรีช่วยที่ชงยุติโครงการจะนะเป็นการฝ่าฝืนมติครม.นะครับทำผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดการออกมาพูดแบบนี้ทำให้คนที่จะมาลงทุนเกิดความลังเลหมดกำลังใจสถาบันการเงินก็จะไม่ปล่อยกู้โครงการนี้ทำเพื่อประชาชนซึ่งรัฐมนตรีช่วยไม่มีอำนาจมาสั่งการยุติโครงการนี้ครับท่านผู้ชมฮะ ในส่วนของเรื่องปัญหาที่ดิน ที่มีประเด็นปัญหากับชาวบ้านนะครับถ้าเราลงไปดูพื้นที่จริงๆนะครับเราจะเห็นเลยครับว่า ชาวบ้านมาลุกล้ำที่ดินของเอกชนด้วยซ้ำครับดูในภาพหน้าจอตอนนี้นะครับท่านจะเห็นเลยครับว่าภาพเนี่ยจะเห็นเลยครับว่ามีการมาไถที่ดินไม่ถึงสามเดือนด้วยซ้ำครับ เห็นภาพด้วยตาแค่นี้ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรกันขึ้นกับประเด็นในเรื่องที่บอกว่า มีปัญหาในเรื่องของที่ดินนะครับสรุปก็คือชาวบ้านมาลุกล้ำที่ดินของเอกชนด้วยซ้ำนะครับอยากจะให้ท่านพิจารณาและทบทวนเรื่องนี้ใหม่ การที่รัฐมนตรีช่วยให้ข่าวไหลว่าจะยุติโครงการของปักใต้ เป็นเรื่องไม่เป็นความจริงเพราะอำนาจการยุติโครงการปักใต้ต้องเป็นอำนาจของครม.ครม.ได้อนุมัติผ่านมาแล้วตั้งนานครับซึ่งเลขาสภาพัฒน์คนเก่าก็ได้เซ็นรับรองเรื่องนี้และรัฐมนตรีทุกคนก็ได้เซ็นรับรองเรื่องนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายก ไม่เห็นด้วยกับที่ การมีการมาให้ข้อมูลเท็จแบบนี้ เนื่องจากนายกต้องการที่จะส่งเสริมการลงทุนในการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจชายแดนใต้ให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับท่านผู้ชมฮะ ผมขออนุญาตนะครับเอา รายละเอียดของท่านพลเรือตรีสมเกียรติผลประยุนนะครับเลขาธิการสปต.นะครับท่านได้เล่าว่านะครับเป้าหมายหลักของการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องการที่จะสร้างระบบเศรษฐกิจที่จะสร้างงานสร้างอาชีพและการกระจายรายได้ของ ประชาชนในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับตลอดสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเมืองต้นแบบทั้งสามแห่งได้สร้างงานสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีของคนภาคใต้ได้แน่นอนนะครับแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำที่ดีขึ้นจึงนำมาสู่การต่อยอดพัฒนาเมืองต้นแบบทั้งสี่ผลักดันอำเภอจะนะเป็นศูนย์ระบบเศรษฐกิจแห่งใหม่ของภาคใต้ครับ ขออนุญาตลงรายละเอียดนิดนึงนะครับว่าเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ย โครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือเมื่อสี่ปีกว่าที่ผ่านมานะครับผ่านการพัฒนาเมืองต้นแบบสามเมืองหลักในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับเมืองต้นแบบที่หนึ่งคืออำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมแปรรูปเกษตรเมืองต้นแบบที่สองคืออำเภอเบตงจังหวัดยะลา เมืองต้นแบบด้านการท่องเที่ยวและพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน เมืองที่สามคืออำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมืองต้นแบบการค้าขายชายแดนระหว่างประเทศ เอาละครับท่านผู้ชมฮะถ้าเรามาพูดกันจริงๆนะครับอนาคตเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่า จะนะอุตสาหกรรมจะนะนะครับจะเป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่ประกอบไปด้วย อุตสาหกรรมเทคโนโลยีอาชีวภาคอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาคและเคมีชีวภาค อุตสาหกรรมการเมืองนะครับอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจรกิจกรรมคมนาคมขนส่งเชิงพาณิชย์แบบครบวงจรการท่องเที่ยวและบริการอุตสาหกรรมผลิตกังหันพัดลมและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าการผลิตหัวรถจักรอุตสาหกรรมผลิตรถไฟฟ้า อี วี Car ครับเป็นต้น ฉะนั้นนะครับเราจะได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าในราคาถูกถ้าเกิดนิคมอุตสาหกรรมจะนะเกิดขึ้น สำหรับพลังงานทางเลือกนะครับ Energy Complex เราก็จะมีการสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มอย่างน้อย สองพันแปดร้อยสิบสาม เมกะวัตต์นะครับรองรับการเจริญเติบโตและความต้องการใช้ไฟฟ้าของภาคใต้อย่างอนาคตอย่างเพียงพอโดยเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานธรรมชาติหรือโรงไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ท่าเรือนะครับนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังเราจะเห็นกันแล้วครับว่าเราจะมีท่าเรือเพื่อการพาณิชย์และการท่องเที่ยวพร้อมระบบคมนาคมขนส่งแบบครบวงจรการสร้างรางรถไฟฟ้าเชื่อมโยงระหว่างท่าเรือเขตพื้นที่เศรษฐกิจและเขตการค้าชายแดนเพื่อเพิ่มทางเลือกการเดินทางและการขนส่งสินค้าทั้งภายในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งมีการบริหารจัดการด้านน้ำสิ่งแวดล้อมเพื่อป้องกันปัญหาน้ำเสียและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเลการพัฒนาอุตสาหกรรมสีเขียวเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นไงครับอันนี้คือสิ่งที่อนาคตเราจะเห็นเลยครับว่าในนิคมอุตสาหกรรมจะนะ จะมีแต่สิ่งดีๆนะครับท่านผู้ชมฮะก่อนที่เราจะพักเบรกในช่วงนี้นะครับผมมีคลิปสัมภาษณ์ของดรสุเมธสุวรรณพรหมนะครับรองประธานมูลนิธิร่วมพัฒนาเนี่ยได้ให้คลิปสัมภาษณ์ไว้นะครับผมได้พูดคุยกับท่านในคลิปสัมภาษณ์เนี่ยเมื่อวันเสาร์ที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมนิดนึงฟังสักนิดนึงครับเปิดใจสักนิดนึงครับว่า คนสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะได้อะไรมั่งไม่ใช่แค่คนมุสลิมอย่างเดียวนะครับแต่นี่คือคนไทยทั้งประเทศก็จะได้มีโอกาสตรงนี้ครับงั้นเรารับชมรับฟังกันเลยครับ
เราย่อลงไปไงว่าที่ผมศึกษาว่าไอ้นิคมอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นที่จะนะเนี่ยมันจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลด้วยแล้วส่งไปทั่วโลก
ครับ ครับ อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ที่ชอบใจมากแล้วก็เฮ้ยมันช้าไม่ได้แล้วมันต้องรีบ
ครับ
หรือแม้กระทั่ง มันจะเป็นศูนย์กลางในการผลิต ไออุปกรณ์ที่จะผลิต พลังไอไฟฟ้านะเช่น
ครับ
ไอไอไอเสากังหันลมที่อยู่ที่หัวไซระโนดทุกวันนี้
ครับ
ท่านรู้ใช่ไหมครับว่าไม่มีส่วนใดชิ้นส่วนใดผลิตในประเทศไทยเราเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
ใช่ครับ
นำเข้ามาจากยุโรป
ครับ
นำเข้ามาจากจีนแล้วแต่ว่าจะซื้อจากที่ไหน
ครับ
ครับ
แต่ ถ้าจะนะเมืองต้นแบบเกิดเนี่ย
อืม
จะมีโรงงานที่จะผลิตอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่
ใช่ครับ
ที่จะไปใช้ในรถยนต์พลังงานไฟฟ้าจะผลิตที่นี่
ครับ
แล้วก็ผลิตเสา
อืม
ไอ้ที่สูงเป็นร้อยเมตรที่จะเป็นเสากังหันลมผลิตไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
จะผลิตที่ประเทศไทยที่จะนะเมืองต้นแบบ
อืม
อันนี้ผมทราบมาว่ารายละเอียดเนี่ยจะมีธุรกิจที่จะผลิตพวกนี้ไอ้หัวรถจักรหัวรถไฟทุกวันนี้ไอ้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสายสีแดงเนี่ยจอดกันอยู่เต็มอะที่บางซื่อเนี่ย
ครับ
มันนำเข้ามาจากต่างประเทศทุกขบวนครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย รถไฟฟ้าแบบนี้ คนไทยเราทำไม่ได้เหรอ
อืม
ทำได้ครับผมถึงชื่นชมไงว่าเนี่ยไอ้ที่จะนะเมืองต้นแบบเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางในการผลิต ไอ้หัวรถไฟไอ้ตู้รถไฟเนี่ยเลิกสักทีเถอะไอ้ที่สั่งมาจากเกาหลีสั่งมาจากญี่ปุ่นสั่งมาจากจีนน่ะ
ครับ
เราก็ทำได้
ครับ
แล้วจะร่วมทุนกับจีนร่วมทุนกับเกาหลีร่วมทุนกับญี่ปุ่นร่วมทุนกับอเมริกา
ครับ เราก็ทำได้
ได้ครับ เออเราก็มาทำที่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 โรงงานที่จะนะดิใช่ไหมทันทีที่มีโรงงานแบบนี้เกิดขึ้นคุณรู้เปล่าว่าจะต้องจ้างงานเนี่ยโรงงานแบบเนี้ย
ครับ
อย่างน้อยๆครับสี่ห้าพันคน
ครับ ใช่ครับ
นี่นี่คือจ้างงานแบบเขาเรียกจ้างงานแบบไดเรกนะจ้างงานตรงนะซึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งถ้าครบ ทุกโรงงานพวกนี้ เฉพาะแรงงานที่จะได้รับการว่าจ้างเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งแสนคนครับ
ครับ ครับ
ซึ่งมันจะตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีข้อที่สี่นะ
ผมคิด ครับ ครับ
เออเรื่องการสร้างโอกาสการสร้างงานสร้างฐานะสร้างความเสมอภาคครับ
ดรสุเมธฮะ ผมแค่คิดตัวเลขคร่าวๆนะฮะสมมุติแต่ละคนได้เงินเดือนเดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โอ้ไม่มีครับไม่มีครับนิคมอุตสาหกรรมจะนะเนี่ย
สมมุติ ครับ
ไม่ใช่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคุณต้องคิดไว้อย่างต่ำ
สมมุติฮะสมมุติ
สามหมื่น ครับสามหมื่น
อ่ะผมผม
ครับแน่นอน
ผมผมผมสมมุติสมมุติสมมุติตัวเลขที่ผมกำลังคิดอยู่คร่าวๆนะตอนนี้สมมุติว่าขั้นต่ำเนี่ยนะฮะอันนั้นแบบแน่นอนอยู่แล้วต้องเป็น
ครับ
สามหมื่น ถ้าขั้นต่ำหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
บาทตามมาตรฐานของแรงงานไทย คนหนึ่งแสนคนจะมีเงินสะพัดไปตรงที่ภาคใต้นั้นคือเดือนหนึ่งนะฮะ หนึ่งพัน กว่าล้าน เห็นไหมฮะเงินมันไปทำให้เศรษฐกิจฟูทันทีเลย
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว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 ผมผมตอบก่อนผมตอบก่อน
ครับ ครับ
ถ้าคุณคิดว่าเงินสะพัด
อาจารย์ครับ
หนึ่งพัน กว่าล้านนะครับ
ครับ
ครับ
คุณต้องคูณ สามจุดห้า ครับ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน ล้านคูณ สามจุดห้า
ครับ
สามพันห้าร้อยล้านครับ
ห้าร้อยล้าน
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้ หนึ่งพัน ล้านเนี่ยมันได้ มาจากการจ้างงานโดยตรงไงก็คือจ้างงานคนที่จะเข้าไปทำงานในโรงงานในเขตนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าถ้าเราเราไปดูงานที่มาบตาพุดเนี่ยเราจะเห็นภาพ
ครับ ครับ
ว่าเนี่ยคนที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดเนี่ย
อืม
สองแสนสามแสนคนคนปักใต้พรรคพวกผมรุ่นพี่รุ่นน้องผมเนี่ย
ครับ
ไปอยู่กันที่นั่นเยอะแยะ เนี่ยทำไมถึงบอกว่า
อืม
สามจุดห้า เท่า
ถ้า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 ผมคิดง่ายๆ
เพราะว่าในหลักการเนี่ย
สามจุดห้า เท่าเห็นตัวเลขเลยนะครับสมมุติตะกี้เมื่อสักครู่เนี่ยผมพูดถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านถ้า สามจุดห้า เท่าเท่ากับ ห้าพัน กว่าล้านเลยนะ
ห้าพัน ล้านถูกต้องเพราะว่าเพราะว่ารายได้เนี่ยมันคือการจ้างงานโดยโดยตรงเนี่ยมันคือ
ครับ
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนอัตราที่อยู่ในในเขตนิคมนะ
ครับ
แต่อีกสามแสนคนเนี่ยมันจะเกิดขึ้น เพราะคุณนึกดูนะครับว่าถ้าเกิดนิคมอุตสาหกรรมจะนะเกิดเนี่ยมันจะเกิดโรงแรมใหญ่ๆขึ้นแถวนั้นไหมเกิดจ้างคนไหมมีเกิดรีสอร์ทไหม
ใช่ครับ จ้างครับ จ้างครับ
อ่ามันจะเกิดมันจะเกิดไอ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 
ธุรกิจรถเช่า
การขนส่งมีมีรถตู้มีรถเมล์มีรถมอเตอร์ไซค์เพิ่มขึ้นไหม
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
มีศูนย์การค้าเพิ่มขึ้นที่หาดใหญ่มันจะเจริญกลับขึ้นมาไหม
ใช่ครับ
มีหมดเนี่ยเขาเรียกว่าการจ้างงานทางอ้อมที่เรียกว่า indirect
ครับ
ตรงนี้ครับมันจะเกิดขึ้นอีกประมาณสามแสนคนครับ
โอ้โห แนวผมคิดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคงจะต้องฝากถึงท่านธรรมนัสนะครับอยากจะให้ทบทวนเรื่องนี้นะครับที่สำคัญเนี่ยเราต้องรู้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีนักศึกษาที่ว่างงานปีละหลายหมื่นคนครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ทางจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องไปทำงานมาเลเซียปีนึงเป็นแสนรายถ้าเกิดมีนิคมอุตสาหกรรมจะนะขึ้นมา ทุกคนจะได้กลับมาอยู่ในบ้านในครอบครัวครับสังคมจะได้เป็นสุขเศรษฐกิจจะได้เจริญมั่งคั่งครับฝากไว้ครับท่านธรรมนัสครับงั้นเราพักเบรกก่อนนะครับท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อกับประเด็นที่สำคัญที่ติดตามมาจากเพจของพวกเราครับพักเบรกพบกันช่วงหน้าครับ
หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน